รวม 7 อันดับดาราชายที่เชื่อในพระเจ้าศรัทธาศาสนาคริสต์สุดหัวใจ ในรอบนี้แอดจะพาทุกคนมาดูว่าดาราชายคนไหนที่นับถือศาสนาคริสต์บ้าง โดยคลิปนี้จะมีทั้งหมด 7 อันดับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อันดับ 1 โตศักดิ์สิทธิ์ เจ้าของเสียงร้องอันนุ่มนวลและฝีมือการเล่นเปียโนระดับเซียน ต้องบอกว่าหนุ่มโตเติบโตในครอบครัวคริสเตียน ไปโบสถ์กับคุณพ่อคุณแม่เป็นประจำ ตั้งแต่ยังเด็กการแต่งงานของเขาก็จัดขึ้นในโบสถ์อีกด้วย ซึ่งความรักของพระเจ้ายังสะท้อนออกมาผ่านบทเพลงของเขาอีกด้วย อันดับ 2 บอย พีชเมเกอร์ คุณพ่อคุณแม่ของบอยเป็นคริสเตียนตั้งแต่เขาเรียนอยู่ป.5 เจ้าตัวเรียกว่าเป็นคริสเตียนแค่ชื่อ จนกระทั่งโตขึ้นและได้ร้องเพลงในอัลบั้มคริสเตียน ทำให้เขาหันกลับมาเชื่อในพระเจ้า และทำตามความฝันในการเป็นนักร้องจนประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ อันดับ 3 ทอม อิสรา นักร้องหนุ่มเสียงเป็นเอกลักษณ์คนนี้ก็นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกตามครอบครัวเช่นกัน และเมื่อมีโอกาสเขาจะรับใช้พระเจ้าในบทบาทไหนเขาก็พร้อมเสมอ อันดับ 4 คริส พีรวัตร นักแสดงหนุ่มดาวรุ่งที่หันมานับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์และมีความเชื่อในแบบของตัวเองทำให้เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องผีวิญญาณหรือไสยศาสตร์เท่าไหร่นัก อันดับ 5 มาริโอ เมาเลอร์ พระเอกหนุ่มมาริโอ เป็นลูกครึ่งไทย จีน เยอรมัน และนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เรียกได้ว่านับถือศาสนาคริสต์ตั้งแต่ช่วงเด็กๆแล้ว อันดับ 6 เพชร เผ่าเพชร นักแสดงหนุ่มที่โด่งดังมาจากบทตัวเอกในซีรีส์ไดอารี่ตุ๊ดซี่ ซึ่งใครจะรู้ว่าตัวจริงของหนุ่มเพชรนั้นนับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกแบบจริงจังมากๆ ซึ่งเขายังมีโอกาสร่วมร้องเพลงเพื่อใช้ในโอกาสต้อนรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสมาเยือนประเทศไทยเมื่อปี 2562 ด้วย อันดับ 7 ต้น ตะกราน นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ ดีกรีด็อกเตอร์ ซึ่งเขาก็นับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ และเป็นสมาชิกคริสตจักรแห่งความสุข เช่นเดียวกับนักแสดงสาวอย่างแตงโม นิดา เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับ 7 อันดับดาราชายที่นับถือศาสนาคริสต์ศรัทธาในความรักของพระเจ้าสุดหัวใจ และยังมีอีกหลายคนที่แอดไม่ได้พูดถึงก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหน ทุกคำสอนก็ล้วนสอนให้ทุกคนเป็นคนดี สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดการชมคลิปใหม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ